อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน จำกัด มหาชน
ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกล้าคิดกล้าธรรมค่ะซึ่งวันนี้นะคะหลายๆท่านอาจจะแปลกใจว่าทำไมรายการของเรามีเปิดรายการด้วยเสียงเพลงค่ะเป็นเพลงศรัทธานะคะเพราะว่าวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญท่านหนึ่งอายุท่านอายุเนี่ยประมาณ สามสิบสี่สิบ แต่แฟนเพลงของท่านก็อาจจะอายุมากกว่านี้ค่ะนั่นก็คือเป็นอดีตนักร้องวงซูซูค่ะพร้อมกับน้องๆนักเรียนโรงเรียนวิจิตรวิทยานะคะอยู่ที่เขตวัฒนากรุงเทพมหานครนี้เองค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าพบกับแขกรับเชิญท่านนี้นั่นก็คือคุณครูเล็กหรือว่าคุณธนวัฒน์พัดทองค่ะสวัสดีค่ะคุณครูคะ
สวัสดีครับ
แล้วก็สวัสดีแขกรับเชิญทุกท่านเลยนะคะวันนี้ค่ะทาง ดับเบิลยู บี ที วี หรือกล้าคิดกล้าธรรมก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างสูงค่ะคุณครูคะจากที่อดีตนี้เคยเป็นนักร้องวงซูซู
ดีเป็นนักดนตรีครับดีกว่า
นักดนตรีอยู่ในวงอยู่ในวงซูซู
อ่าดนตรี ครับปีประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
อยากจะถามประวัติอาจารย์นิดนึงค่ะว่า
ครับผม
ทำไมเริ่มต้นเนี่ยถึงได้มาเล่นดนตรีวงซูซูคะจบทางด้านไหนมา
ก็จบที่ตอนนั้นก็เป็นวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จ
ค่ะ
นะแล้วก็เรียนเอกดนตรีเอกดนตรีศึกษา
ดนตรีศึกษา
แล้วก็มีเพื่อนที่เคยเล่นกันตั้งแต่อยู่จังหวัดเพชรบุรีสมัยก่อน
ค่ะ
เขาก็ชวนชวนมาเล่นนะครับชวนมาเล่นที่ก็เลยรู้จักได้เล่นกับวงซูซู
ค่ะ
เพื่อนเพื่อนอยู่ในวงซูซูอยู่แล้ว
อืม เห็นบอกว่าตอนตอนจบมาปุ๊บนี่ก็เล่นดนตรีเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผม ก็เล่นตั้งแต่ตั้งแต่เด็กๆที่ที่จังหวัดเพชรบุรีเลย
อ๋อ
คือคุณพ่อคุณพ่อเป็นนักดนตรีคุณแม่ก็ก็เป็นครูอะไรอย่างเงี้ยสนับสนุนให้เล่น
อ๋อคุณคุณพ่อนี้ทราบว่าก็เป็นคุณครูสอนดนตรีเหมือนกัน
เปลี่ยนอาชีพ ครับสอนดนตรีดนตรีไทยแต่ว่าคุณพ่อก็มีพวกแตรวงมีพวกอะไรพวกนี้มีหมดเลยครับเพราะผมว่านั้นผมก็เล่นเป็นเป็นมาตลอด
เล่นปนหมดเลยคุณครูคุณครูซึ่งเป็นคุณพ่อนี่เป็นคนสอน
เป็นหมดเลย เป็นคนสอน
ลูกกับมือของตัวเองเลย
ใช่ครับใช่ครับสอนเพื่อประกอบอาชีพด้วยเพื่อเรามีรายได้พิเศษเวลาเวลาเราจะ
อืม ค่ะ
ไปโรงเรียนไปอะไรอย่างเงี้ย
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นไปได้ไหมคะว่าที่อาจารย์เบนเข็มมาสอบคุณครูเนี่ยณปัจจุบันนี้เป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ด้วย
คือคุณคุณแม่จะเป็นครูคุณพ่อก็เป็นครูสอนดนตรีเพราะฉะนั้นก็อยากจะจะให้ให้ลูกลูกที่ที่อยู่ที่บ้านหรืออะไรที่เลี้ยงมาก็เป็นครูอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วผมก็เห็นตั้งแต่เด็กว่าคุณยายคือที่บ้านก็เป็นครูหมด ครับผม
อืมอาจารย์คะแล้วพออาจารย์เริ่มนี้เป็นครูตั้งแต่ปีไหนคะ
ผมที่จริงแล้วผมเล่นดนตรีพอจบแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้สอบเป็นครูฮะ
ค่ะ
ก็เล่นดนตรีมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
อืม
แล้วก็บรรจุปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับผม
ค่ะ และที่สำคัญนี่คือพอสอบสอบกี่ครั้งคะกว่าจะได้บรรจุครูด้วย
สอบครั้งแรกก็ได้นะครับแต่ว่าตอนนั้นอยากไว้ผมยาวก็เลยไม่อยากเล่น <laughs> ก็ไม่ได้อยากเป็นครูก็ก็ไปสอบสัมภาษณ์ก็ไม่เอาก็เลยแบบเอาเอาอยากไว้ผมยาวไว้ผมยาวดีกว่าก็เลยสละสิทธิ์ไปแล้วก็มาคิดได้ว่าเอออยากจะทำอะไรให้แม่สักอย่างหนึ่งว่าแม่ก็เป็นครูคุณพ่อก็เป็นครูเราน่าจะเป็นครูดนตรีได้ที่ดีได้อะไรเงี้ยก็เลยก็เลย
ค่ะ ก็เลยไปสอบใหม่
ก็เลยสอบใหม่ไปสอบใหม่ครับแล้วประสบแล้วก็ติด แล้วก็มาบรรจุเป็นครูก่อน
ค่ะท่านผู้ชมคะหายากมากเลยนะคะที่ บางคนณสมัยนี้เนี่ยสอบแล้วสละสิทธิ์แต่ที่นี้คุณครูเล็กค่ะสละสิทธิ์โดยที่แบบว่าไม่กลัวเลยเพราะว่าตนเองมีความสามารถอยู่แล้วค่ะและที่สำคัญวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจาก คู่ชีวิตผู้อยู่เบื้องหลังนะคะเป็นคู่ชีวิตของคุณครูเล็กค่ะก็คือคุณวรินทิพย์หรือคุณครูวรินทิพย์พัดทองค่ะสวัสดีค่ะ อาจารย์คะจากที่รู้จักกับคุณครูเล็กเนี่ยนานแล้วยังคะ
ก็ตอนนี้ห้าปีเกือบจะหกปีแล้วค่ะ
ห้าปีเกือบจะหกปีแล้ว
ค่ะ
ทราบว่าเวลาที่คุณครูเล็กไปที่ไหนไปเล่นดนตรีที่ไหนอาจารย์จะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแล้วก็ช่วยเหลือตลอด
ค่ะก็จะคอยอาดูแลต่างๆค่ะสุขภาพด้วยแล้วก็พอดีช่วงเล่นดนตรีเขาก็จะต้องแบบนอนดึกมากนะคะ ค่ะแล้วก็อายุก็เริ่มมากขึ้นเราก็คอยดูแลสุขภาพแล้วก็ถ้าไปกับวงเด็กๆเนี่ยก็ต้องคอยแบบถ่ายรูปแล้วก็ทำเหมือนกับ เก็บรูปไว้เพื่อให้เด็กๆทำ portfolio ด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกี่ยวกับทำสื่อสื่อการสอนอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืม อาจารย์คะแล้วเวลาที่เรามีสามี ที่ทำงานดึกๆเนี่ย อาจารย์ได้ไปทุกที่ไหมที่คุณครูเล็กไปเล่นดนตรี
เกือบจะทุกที่เลย
เกือบจะทุกที่ <laughs> โอเคทราบว่าทั้งสองท่านเนี่ยก็คือยังไม่มีบุตรใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
ท่านผู้ชมคะ ทั้งสองท่านไม่มีบุตรแต่ว่าข้อสำคัญนั่นก็คือว่าคุณครูเล็กค่ะหรือว่าคุณครูอีกท่านหนึ่งก็คือคุณครูวรินทิพย์ใช้ความรักที่ ลูกตัวเอง ความรักที่อยากจะมีลูกทั้งหมด ให้กับโรงเรียนให้กับเด็กนักเรียน เพราะฉะนั้นนี่ถือว่าเป็นความโชคดีของโรงเรียนวิจิตรวิทยานะคะ ที่มีคุณครูเล็กหรือว่าคุณครูธนทัศน์ค่ะ ขออภัยค่ะธนวัฒน์พัดทองนะคะ เป็นอาจารย์ดนตรีอยู่ที่นั่น เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ไปโรงเรียนวิจิตรวิทยาจะเห็นว่าเด็กทุกคน เวลาที่จบแล้วจะเล่นดนตรีเป็นทุกคนผอ.การันตีเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ที่สำคัญผอ.ท่านนี้ ก็มียศเป็นทหารมาก่อนด้วย
ใช่ครับ
ท่านชื่ออะไรนะคะ
จากสิบเอกสมเกียรติดาสา
ค่ะ
ผู้อำนวยการคนปัจจุบัน
ผู้อำนวยการคนปัจจุบันค่ะเป็นชื่อจ่าสิบเอกนะคะ สมเกียรติค่ะ ท่านผู้บริหารท่านนี้ ท่านผอ.ท่านนี้สนับสนุนนักเรียนแม้กระทั่งซื้อกีตาร์หรืออุปกรณ์โรงเรียนให้กับเด็กนักเรียนเอง ที่สำคัญเด็กนักเรียนที่นี่ค่ะ เขาอยู่ในชุมชนที่แออัด เพราะฉะนั้นรอบๆแวดวงตรงนั้นก็จะมียาเสพติดด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
แล้วก็มีมิจฉาชีพเยอะแยะมากมาย การที่จะมีจุดยืนนั้นท่านผอ.และท่านคุณครูเล็กคิดว่าโรงเรียนที่นี่ต้องมีจุดยืนอีกอันหนึ่งก็คือดนตรีค่ะ ท่านได้รับ รางวัลนะคะ ได้รับทุนสนับสนุนจากบริษัท เค พี เอ็น เป็นทั้งหมด เก้า ล้านบาท เพราะฉะนั้นชั้นสามของที่นี่ค่ะ จะมีห้องดนตรีทั้งหมดกี่ห้องนะคะอาจารย์
ทั้งหมดสี่ห้องครับ
สี่ห้องแบ่งเป็นห้องอะไรบ้าง
ก็เป็นห้องซ้อมรวมห้อง ดนตรีที่เป็นเครื่องเป่าคือหรือเรียกว่าโยธวาทิตหรือวงดุริยางค์ก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วห้องต่อไปก็เป็นห้องคีย์บอร์ด
ห้องคีย์บอร์ด
ห้องต่อไปก็เป็นห้องกีตาร์ เพราะตอนนั้นก็เด็กก็จะได้แบ่งทั้งหมดสี่ห้อง เมื่อเมื่อเมื่อเก่งแล้วก็มาซ้อมรวมลักษณะอย่างนี้
ค่ะ
ครับ
และที่สำคัญค่ะ ท่านอาจารย์คุณครูเล็กท่านนี้ค่ะ ยังเป็นแบบอย่างให้กับเด็กโรงเรียนด้วย นั่นก็คือว่าไม่เคยมาทำงานสายเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคะอาจารย์ ไม่เคยมาทำงานสายเลยจะมาเช้าทุกวันเลยเพราะอะไรคะ
อันดับแรกก็ต้องเราเป็นครูนะครับเราเมื่อมาเป็นครูเนี่ยต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องสร้างเขาเรียกว่าแรงบันดาลใจให้เด็กเราก็ต้องเป็นตัวอย่างกับเด็กก่อนว่าสมมุติว่าถ้าเรามาสายเนี่ยเด็กก็จะมองเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีและอีกอย่างหนึ่งผมโดนฝึกมาจากคุณพ่อด้วยคุณพ่อก็คือคนที่เป็นเป็นท่านเป็นคนที่ตรงต่อเวลารับผิดชอบ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ก็ทุกอย่างที่คุณพ่อจะสอนเนี่ยผมก็จะเป็นแบบอย่างที่ดี มาเอามาใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ แล้วเวลาเลิกเรียนนี้เลิกกี่
เลิกเรียนประมาณสามโมงครึ่งแล้วก็จะซ้อมต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าถึงบางทีเด็กๆเขาจะมีภาระของเขาก็คืออาจจะเด็กบางคนก็จะต้องไปสู่เหล่าไปเรียนหนังสือแขก
โมงคะ ค่ะ ค่ะ
เด็กบางคนก็ต้องไปช่วยพ่อแม่ขายของ
ค่ะ
อะไรเงี้ยเราก็ต้องแบ่งเวลาว่าตอนนี้เราซ้อมนิดหนึ่งแล้วก็ให้เด็กก็ไปทำงานที่ครอบครัวเขาต่อไป
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ ท่านผู้ชมคะ โรงเรียนนี้โรงเรียนวิจิตรวิทยาอยู่ท่ามกลางกับชุมชน มัสยิด
ครับ
อิสลามค่ะ ตรงข้ามจะเป็นมัสยิดเลย
ครับหน้าโรงเรียนเลย
ใช่ค่ะและที่สำคัญทราบว่าโรงเรียนนี้แต่ก่อนเนี่ยก็เป็นของอิสลามด้วยแล้วก็มีบริจาคให้ไปการสร้างโรงเรียนถูกต้องไหมคะ
หน้าโรงเรียนจะเป็นมัสยิดเลย ครับ ครับเมื่อก่อนชื่อโรงเรียนสุเหร่าคลองตัน
ค่ะ
ครับก็จะเป็นของชุมชนมุสลิมตรงนั้น แต่มุสลิมที่นี่เขาก็น่ารักน่ารักมาก
ใช่ เรากำลังจะบอกว่าสถานี
น่ารักมาก
ดับเบิลยู บี ที วี ค่ะ ร่วมกับ หลาย ๆ ภาคส่วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนเราก็ถ่ายทอด รายการดีๆ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งค่ะ ที่โรงเรียนนี้อยู่ท่ามกลางกับมัสยิดอิสลามก็ตาม แต่ชุมชนที่นั่นรักใคร่และสามัคคีกันมากเลย ที่สำคัญนะคะ
ครับ
เวลาที่มีงานอะไรชุมชนอิสลามก็มาช่วยงานโรงเรียนตลอดเวลา
ครับผม
และที่เน้นที่สำคัญที่สุดว่าโรงเรียนที่นี่มีนักเรียนพุทธมากกว่าอีก
ครับมีพุทธมีพุทธเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
นักเรียนที่เป็นอิสลามประมาณสามสิบ
ใช่ แต่เวลาที่จัดค่ะจัดกิจกรรมอะไรเนี่ย
ครับแต่อยู่ด้วยกันได้อยู่ด้วยกันได้ดี
คนที่นับถืออิสลามคือพี่น้องอิสลามแถวนั้นก็จะมาช่วยเหลือโรงเรียนตลอดเวลา
ใช่ครับ ครับ
นี่เป็นความสามัคคีที่พูดแล้วก็ขนลุกเลยนะคะ หลายๆที่อาจจะไม่เห็นภาพตรงนี้ แล้วก็โรงเรียนนี้ค่ะ มีวงดนตรีที่เก่ง มีคุณครูเล็กซึ่งเป็นอดีตนักร้องอดีตวงดนตรีซูซูมาอยู่ด้วย และที่สำคัญค่ะ ทราบว่าที่นี่ก็คือว่าไม่ใช่แค่วงซูซูอย่างเดียว อาจารย์ยังเคยเป็นอดีตวงดนตรีของวง
เคย
ยี่สิบสอง น
ครับ
หลายๆ คนอาจจะรู้จักสี่ทุ่มสแควร์นะคะ อาจารย์ก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย
ปีสองพันห้าร้อยเท่าไหร่นะสามสิบเอ็ด สามสิบสอง
ค่ะ
แล้วก็ก็นานพอดู รุ่นรุ่นรุ่นนี้อาจจะไม่รู้จักเพราะว่ามันมันหลายปีแล้ว
<laughs> แล้วเรียนจะไม่ละแล้ว คุณครูวรินทิพย์รู้จักไหมคะ
<laughs>
รู้จักเพราะว่ารู้จักจากเขานี่แหละค่ะ
<laughs>
นานมากนานมาก
ยี่สิบสอง นนะคะแล้ว
ปัจจุบันเป็นตีสิบไปแล้ว
เราใช่
ตีสิบไปแล้ว
ปัจจุบันเป็นตีสิบไปแล้วค่ะ แล้วก็มีอีกหลายวงที่อาจารย์ร่วมด้วยนั่นก็คือวงแผ่นดิน
ครับ วงแผ่นดิน
วงอัมพวาแบนด์และรัตนโกสินทร์ และที่สำคัญตอนนี้ในปัจจุบันอาจารย์เล่นดนตรีกับที่ไหนนะคะ ทุกวันอาทิตย์
ตอนนี้อยู่อยู่ผมเป็นเป็นคริสเตียนอยู่ที่โบสถ์ อาร์ เอ็ม ซี สุขุมวิทห้าสิบหกครับ
ค่ะ ก็คือสามารถไปพบอาจารย์ได้ที่นั่น
ก็ ได้ครับ จะเล่าเรื่องวงรัตนโกสินทร์ให้ฟังนิดหนึ่งวงรัตนโกสินทร์เนี่ยทำมาสามอัลบั้มอัลบั้มที่สองเนี่ยจะเป็นอัลบั้มเกี่ยวกับเรื่องของธรรมะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เพราะเพื่อนผมเนี่ยเขาเป็นที่เป็นพุทธนะฮะเขาก็ทำอัลบั้มเกี่ยวกับเรื่องของบาปบุญคุณโทษอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็ไปช่วยเขาคือเราไม่ได้แบ่งว่าจะเป็นคริสต์เป็นพุทธเป็นอิสลามเราเราจะช่วยกัน
ใช่ ใช่ค่ะ
เพื่อว่าใครที่ทำในด้านศาสนาที่ดีเราก็ช่วยเขา
ค่ะ
คือเราต้องเปิดกว้างลักษณะอย่างนี้อัลบั้มธรรมะมั้งเดี๋ยววันหลังผมจะเอามาให้ดูก็มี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 อยู่
ใช่ค่ะ ท่านผู้ชมคะ ท่านผู้ชมทราบไหมคะว่าอาจารย์นับถือคริสต์
ครับผม
เพราะฉะนั้นโรงเรียนที่นี่จะมีคุณครูเป็นคริสต์
คริสต์
มีคุณครูอิสลามคุณครูพุทธ
อิสลาม แล้วพุทธ ครับ
มีเด็กนักเรียนคริสต์ไหมคะที่นี่
มีครับมี
เออเพราะฉะนั้นก็
มีประมาณยี่สิบคน
สามศาสนาเลยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ยี่สามศาสนาเลยอยู่ด้วยกัน อ่าอยู่ด้วยกันได้
และที่สำคัญน้องๆที่ทราบว่าไม่มีการที่แบบว่าแบ่งพรรคพวกตีกันด้วยนะ
ไม่แบ่งครับ
สามัคคีกันดีมาก
สามัคคีกัน เรา
วันนั้นที่ไปอะค่ะอาจารย์ค่ะจะมีน้องๆมานั่งเฝ้าเลยว่าดูพี่ๆเล่นวงดนตรี
ครับ
อยู่ตัวเล็กๆอยู่เด็กเหล่านั้นคือตั้งความหวังว่ายังไงคะหมายถึงน้องๆเขามานั่งจ้องหน้าดูแบบว่าพี่ๆเล่น
เด็กเขามีความหวังครับเขาอยากเล่นดนตรีเขาอยากเล่นอะไรที่บนเวทีอยากแสดงออกอย่างพี่ๆเขาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ผมก็จะให้โอกาสว่าต้องรอนะให้พี่เขาทำงานให้เสร็จก่อนแล้วก็อันนี้คือตัวอย่างพี่เนี่ยก็จะคือตัวอย่างกับรุ่นน้อง ทำอะไรก็ดูตัวอย่างพี่ที่ดีไว้ลักษณะอย่างนี้
เวลาที่มีงบไปแข่งขันที่ล่าสุดได้รับรางวัลชนะเลิศมัธยมจาก
ครับ อ่า มัธยม
เค พี เอ็น
มัธยมจากเขตดินแดง
วัน เขตดินแดงวันค่ะ
อ่าแล้วเราก็ได้เข้าเข้ารอบแปดทีมของ เค พี เอ็น ด้วย
ค่ะเอางบตรงไหนที่ไปสนับสนุนน้องๆตรงนี้เพราะว่าโรงเรียนก็ไม่ได้เป็นเอกชนร่ำรวยอะไร
คือ ครับบางทีก็งบส่วนตัวบ้าง
อื
บางทีก็ถ้าไม่มีผอ.ก็ท่านก็จะบอกว่าอ้าวไม่มีเดี๋ยวก็จัดจัดสรรให้อะไรเงี้ย
ม ช่วยเหลือกันคุณครูช่วยเหลือกัน
ช่วยเหลือ ช่วยเหลือกันผมงบผมบ้างงบแฟนผมบ้างหรือว่างบทั่วไปอะไรเงี้ยผอ.ไม่มีก็บอกท่านท่านก็จัดการให้ลักษณะอย่างนี้
เป็น เป็นที่แบบว่าน่ายกย่องมากเลยนะคะและที่สำคัญวันนี้ค่ะท่านผู้ชมคะเราได้
<laughs> ก็ ครับ
รับเกียรติจากแขก ตัวน้อยๆอายุสักประมาณเท่าไหร่เอ่ยขอแนะนำตัวเองหน่อยค่ะน้องโอกับน้องทันนะคะอ่ะน้องทันก่อนเลยครับแนะนำตัวเองกับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ อืม
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนาศักดิ์สิริโยธาครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับสองครับ
ครับน้องโอล่ะครับ
น้องโอ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายทศพลสายสกุลครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาที่สองทับสองครับ
น้องโอนี่ทำตำแหน่งอะไรคะในวงดนตรีนี้
เป็น นักร้องครับ
นักร้องท่านผู้ชมไม่ต้องแปลกใจนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องหล่อจะต้องผอมหุ่นดีเหมือนกับนายแบบหรือว่าดาราน้องคนนี้ค่ะถึงจะหุ่นแบบนี้พลังเสียงเยอะมากแล้วเป็นนักร้องนำของวงด้วยแล้วน้องทันล่ะคะทำตำแหน่งอะไรคะ
ครับ
มือกีตาร์โซโล่ครับ
มือกีตาร์โซโล่เล่นมาตั้งแต่อายุกี่ขวบ
เล่นมาตั้งแต่อายุสิบขวบครับ
สิบขวบ
ข้อสี่
ปสี่ อาจารย์คะน้องทันนี่เห็นอาจารย์บอกว่ามีเริ่มต้นยังไงคะเป็นจุดประกายในการเป็นนักดนตรีของเขา
ครับ อ๋อทันนี่คือตอนแรกเขาอยู่ปปสามปปสี่ฮะเขาก็มามาเขามาคุยกับผมส่วนมากเด็กเขาอยากจะเล่นดนตรีก็มาคุยกับผมพอเขาเรียกผมว่าป๋าเขาบอกป๋าผม
ค่ะ ค่ะ
ผมเล่นเพลงนี้ได้
ป๋าตังเยอะ <laughs>
เอ่อ <laughs> เขาบอกว่าผมเล่นเพลงเมลิโฮน่าได้
ค่ะ
ผมเล่นได้ประมาณสามคอร์ดแล้ว
ค่ะ
เขาก็อ่าผมก็ไม่ได้สนใจแต่วันวันต่อไปก็เป็นเวรผมจะเป็นเวรวันพุธ
ค่ะ
ผมก็อยากจะให้เด็กเขามีแรงจูงใจก็เรียกว่าอาธนศักดิ์ขึ้นมาแล้วเอากีตาร์ขึ้นมาด้วย แล้วให้เขาเล่นเขาก็เล่นเพี้ยนบ้างอะไรบ้างเงี้ยแต่ว่าเด็กๆที่เขาเห็นเนี่ยเขาก็ชื่นชื่นชมแต่ตัวเขาเองเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจตัวเขาเองเขาก็กลับไปฝึกเมื่อเนี่ยเขาได้รับได้รับตัวยกตัวอย่างที่ดีแล้วเนี่ยเขาก็กลับไปฝึกที่บ้านทุกวันวันๆก็อยู่กับกีตาร์ตลอดจะรู้จักเพลงทั่วไปไม่รู้จักเพลงอะไรก็จะมาถามเราถามผม
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ก็จากตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เขาก็เก่งแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เล่นเก่งกับผมอีกนะ เล่นเก่งกว่า
น้องทันครับเอ่ออยากจะถามว่าถ้าพูดถึงยาเสพติดเนี่ยน้องทันถ้ามีเพื่อนชวนไปยาเสพติดน้องทันจะไปกับเขาไหม
ไม่ครับ
เพราะว่า
ผมไม่ไม่อยากติดยาแล้วก็ผมไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดครับ
ใช่ถูกต้องแล้วเพราะว่ายาเสพติดมันบอกชื่อแล้วนะถ้าเสพแล้วต้องติด
อืม ครับ
ครับ
มันถึงได้ชื่อว่ายาเสพติดแล้วน้องโอล่ะคะถ้ามีคนมาชวนไปเสพยาจะปฏิเสธเขายังไงเอ่ย
ใช่
บอกว่า ไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเป็นความหวังของพ่อแม่ว่าเราเป็นลูกคนเดียว
ลูกคนเดียว
อ๋อเป็นลูกคนเดียวด้วยและที่สำคัญนะก็คือต้องชวนเขามาเล่นดนตรีกับเราด้วย
ลูกคนเดียว ครับ
อยากจะให้ทุกคนเพื่อนๆที่ดูอยู่เนี่ย เล่นดนตรียังไงเชิญชวน ดีไหมคะ
ลองเชิญชวนเพื่อนๆดู
ลองเชิญชวนเพื่อนๆดูซิว่าผมอ้วน <laughs> ผมตัวใหญ่ผมมีพลังเสียงเยอะผมต้องใช้ประโยชน์จากตรงเนี้ยหุ่นที่เป็นแบบเนี้ยมาโชว์ทางพลังเสียงดีกว่า
ครับ
ไหนลองพูดเชิญชวนเพื่อนๆสิคะ
สำหรับใครที่อยากเล่นดนตรีนะครับ เอ่อแล้วใครมีความสามารถทางด้านนี้ก็ สนใจมาเรียนที่วิจิตรวิทยาได้นะครับ
นี่
<laughs>
<laughs> วิจิตรวิทยาแล้วน้องทันล่ะคะ
เออ
จะบอกเพื่อนๆยังไงดี
ถ้าเกิดใครอยากจะฝึกเล่นกีตาร์หรือว่าอยากจะเล่นดนตรีชนิดอื่นๆเราก็สามารถเรียนรู้ด้วย การ อ่านคอร์ดจากหนังสือครับ
อ๋ออ่านคอร์ดจากหนังสือ
อืม
ครับ
ฝึกฝึกด้วยตัวเอง
หนูทำอย่างนั้นเองใช่ไหม
ครับบางทีก็ให้ครูสอนบางคอร์ดครับ
อืม
ส่วนมากจะเรียนรู้เองด้วยนะฮะ
หนูภูมิใจไหมหนูเป็นนักร้องเป็นนักดนตรีที่ได้รับรางวัลแล้วก็อยู่ในวงของโรงเรียนวิจิตรวิทยา
ภูมิใจครับ
ภูมิใจไหมที่เป็นเด็กนักเรียนที่นี่
ภูมิใจครับ
แล้วน้องโอล่ะคะ
ภูมิใจครับ
ภูมิใจรักคุณครูไหมคะ
รักครับ
รักคุณครูเล็กมากแค่ไหน
เปรียบได้เหมือนกับพ่อคนหนึ่ง
โอ้
อ่า
โห
ได้เขาเขาเรียกเขาเรียกป๋าเขาเรียกป๋าไม่ไม่เหมือนครูเท่าไหร่ผมจะเป็นแบบเหมือนพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยเด็กเด็กที่โรงเรียนก็จะเรียกผมป๋าหมดแหละ
เรียกป๋า
<laughs> บางทีก็เรียกป๋าหนวดอะไรก็มีหนวด
แต่ แต่อาจารย์คะอาจารย์วรินทิพย์กับอาจารย์
อืม อืม
ครูเล็กอะค่ะ
ครับ
ขอ อนุญาตใช้คำว่าอาจารย์เพราะว่าติดติดจะเรียกแต่อาจารย์ก็คือว่าทั้งสองท่านเนี่ยไม่ต้องกังวล
ครับ อืม
ทราบว่าคุณครูนี่เพิ่งอายุไม่มากใช่ไหมคะมีโอกาสที่จะมีบุตรเพราะว่าความดีของอาจารย์ทั้งสองท่านที่ดูแลเด็กๆนักเรียนเนี่ยมากมาย ไม่ต้องกลัวเลยว่าเอ๊ะ เราจะมีบุตรเมื่อไหร่ขอให้ทั้งสองท่านประสบผลสำเร็จนะคะแล้วก็มีบุตรเร็วๆและที่สำคัญความรักของทั้งสองท่านเนี่ยให้ทุกคนเด็กนักเรียนทุกคนมากกว่าบุตรด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาที่โรงเรียนทุกคนโรงเรียนที่นี่
ครับ
จะเป็นโรงเรียนที่อบอุ่นมากๆท่านผู้ชมคะนี่ก็เป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะที่หลายๆโรงเรียนที่กล้าคิดกล้าทำจะพาท่านผู้ชมไปพบปะกับคุณครูที่นั่นหรือเชิญคุณครูมาออกรายการที่นี่ค่ะวันนั้นก็ที่เราเคยเจอก็คือโรงเรียนโคชเผืออนุสรณ์คุณครูปลาก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับทางด้านเคเบิลทีวีแต่คุณแม่ก็ให้ไปสอบคุณครูค่ะแล้วคุณครูก็สอบติดแล้วก็ได้รับรางวัลเกี่ยวกับสถานีโทรทัศน์ช้างน้อยวันนี้ก็เป็นอีกท่านหนึ่งค่ะคุณครูเล็กท่านนี้ท่านก็จบทางด้านดนตรีมีใจรักทางด้านดนตรีก็หาประสบการณ์เกี่ยวกับทางด้านดนตรีแล้วที่สำคัญนะคะก็รับปากคุณพ่อคุณแม่ไว้เช่นกันก็สอบครูแล้วก็ติดครั้งแรกก็สละสิทธิ์ไม่อยากตัดผมก็ลองใหม่ค่ะ ติดครั้งที่สองเปลี่ยนใจละตัดผมเพื่อที่จะทำสู่ความฝันของพ่อแม่พอไปทำมานานเข้ากลับมาคิดว่านี่คือสิ่งที่ตัวเองรัก เพราะว่าการได้ใช้ ความที่เป็นครูดนตรีได้ใช้สิ่งที่ตัวเองชอบและที่สำคัญยังสามารถที่จะสอนน้องๆเด็กนักเรียนได้ด้วย ที่สำคัญนะภาวะตอนนี้โรงเรียนวิจิตรวิทยาค่ะยังขาดทุนทรัพย์นะคะเพราะว่าคุณครูค่ะสนับสนุนเกี่ยวกับทางด้านวงดุริยางค์ค่ะมีทั้งหมดห้าสิบคน ที่ผ่านมานั้นจะได้มีเสื้อของชุดอาจารย์คิดว่าเสื้อของชุดดุริยางค์ที่เป็นทางการอาจารย์มีแล้วแต่เวลาที่วงดุริยางค์ไปเล่นข้างนอกค่ะ แต่ก่อนนี้จะมีบริษัทหนึ่งสนับสนุนนั่นคือบริษัทอะไรนะคะที่บริจาคเสื้อสีขาวเป็นเสื้อทีเชิ้ตนะคะ
ของโครงการ เค พี เอ็น ครับ
เค พีเอ็นให้
เคพี เอ็น ก็จะเป็นแต่ว่าก็ต้องขอในลักษณะของเป็นเพื่อนๆกันขอความอนุเคราะห์ฮะ
ค่ะ ขอความอนุเคราะห์
เขาก็รู้จักว่าเด็กที่นี่ก็บางทีกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ก็สนับสนุนเต็มที่แล้วแต่บางส่วนยังสนับสนุนไม่ถึงก็คือในเรื่องของ
ค่ะ
ทุนทรัพย์เล็กๆน้อยๆอะไรที่เราจะไปต้องทำกิจกรรม
ค่ะ แล้วทราบว่าอย่างอาจารย์พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะว่าคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนที่นี่ที่อาจารย์เพิ่งไปเดินเยี่ยมบ้านมานี้ทำหน้าที่อาชีพอะไรมีรายได้เยอะไหมคะ
ลักษณะอย่างนี้ ครับ ไม่เยอะครับส่วนมากก็จะเป็นรับจ้างทั่วไปอะไรเงี้ยส่วนมากก็จะเป็นรปภคุณแม่เป็นแม่บ้านตั้งแต่เด็กค่อนข้างจะ
ค่ะ ค่ะ
มีเศรษฐกิจครอบครัวซึ่ง ก็ไม่ไม่ดีมาก
บริเวณนั้นอาจจะเป็นห้องเช่าก็มีใช่ไหมคะอาจารย์
ไม่ดีมาก ครับ บางครั้งเนี่ยผมผมจะเล่าให้ฟังนะบางทีผมไปเยี่ยมเด็กเนี่ย
ค่ะ
ทำไมเด็กไม่ทำการบ้านเข้าไปเขาก็ทำการบ้านไม่ได้เพราะว่าหนึ่งห้องเขาอยู่สิบเอ็ดคน
อ๋อ
ห้องเดียว อยู่สิบเอ็ดคนที่ที่นั่งแทบจะไม่มีแล้วก็จะทำการบ้านได้อย่างไรนี้เราก็เข้าใจว่าโอเคคนนี้มีสาเหตุอย่างนี้อันนี้มีสาเหตุอย่างนี้ก็ก็ก็เข้าใจเขา
อืม
ต้องต้องบางครั้งเนี่ยเราต้องไปดูด้วยตัวเองอย่างโรงเรียนมีมีมีนโยบายว่าไปเยี่ยมบ้านเด็กเนี่ยเราก็จะเห็นว่าบ้านเด็กเนี่ย
ค่ะ
บ้านเด็กแต่ละคนเป็นลักษณะอย่างไรครับ
ก็เหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ย ทุนทรัพย์ของคุณครูหรือที่โรงเรียนเองก็อาจจะช่วยเด็กนักเรียนไม่ทั่วถึง
ครับกทมเนี่ยให้เรียนฟรีข้าวฟรีอะไรฟรีแต่ว่าบางครั้งผู้ปกครองก็ลูกเยอะลูกมากอาจจะยากจนก็ก็บางครั้งก็ไม่พอ
ค่ะ
ลักษณะอย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณครูหรือว่าโรงเรียนช่วยได้ก็คือพยายามที่อย่าให้น้องเข้าไปยาเสพติด
ครับ ใช่ อ่าอันนั้นสำคัญที่สุด
แล้วก็มิจฉาชีพ
ใช่ครับ
นี่คือจุดหนึ่งที่ทางโรงเรียนพยายามที่จะยึดเหนี่ยวไว้
พยายาม ครับ
และที่สำคัญได้ผลด้วย
ได้ผลนะได้ผลเด็กจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์แล้วก็รู้จักความเป็นระเบียบวินัยรู้จักรักเพื่อนรู้จักให้คนอื่นรู้จักมีน้ำใจครับมีวินัยอะไรอย่างนี้เราจะสร้างเราจะพยายามสร้างจุดนี้ให้
ค่ะ อืม อืม ค่ะท่านผู้ชมคะหลายๆท่านหรือว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ชมรายการของเราค่ะสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้านะคะ ห้า สอง หนึ่ง ห้า สอง สาม สามค่ะเพื่อสนับสนุนนะคะขออนุเคราะห์เป็นเสื้อ ทีเชิ้ตสีไหนก็ได้ห้าสิบตัวหรืออาจจะมากกว่านั้นเพราะว่าวงดุริยางค์ที่นี่มีห้าสิบคน
ห้าสิบคน
ค่ะมีห้าสิบคนนะคะก็คืออาจจะตามไซส์และที่สำคัญสามารถติดต่อทางอาจารย์ได้นั่นก็คือคุณครูธนวัฒน์พัดทองค่ะที่โรงเรียนวิจิตรวิทยานะคะสำนักงานเขตวัฒนาเพราะว่าน้องๆตอนนี้เสื้อที่ได้รับจาก เค พี เอ็น สีขาว เก่าแล้วแต่ที่สำคัญได้ไปจัดกิจกรรมบ่อยมากเวลาที่จะเดินตามท้องถนนวงดุริยางค์นี้วงใหญ่ค่ะหลายๆคนที่อยากจะอนุเคราะห์นะคะท่านผู้ใจบุญท่านใด สามารถสนับสนุนได้ค่ะเป็นเสื้อทีเชิ้ตสีอะไรก็ได้ห้าสิบตัวนะคะทางโรงเรียนยินดีและขอบพระคุณมากค่ะและดิฉันเองในฐานะที่เป็นพิธีกรของรายการกล้าคิดกล้าทำวันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะคุณครูธนวัฒน์พัดทองคุณครูวรินทิพย์ค่ะพัดทองแล้วก็น้องธนาศักดิ์และน้องทศพลนะคะน้องโอและน้องซันซึ่งเป็นนักดนตรีแล้วก็นักร้อง วงดนตรีของโรงเรียนวิจิตรวิทยาขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ท่านผู้ชมคะวันนี้เราจะจบรายการไปด้วยเสียงเพลงค่ะเป็นเพลงศรัทธานะคะของคุณครูเล็กหรืออดีตวงดนตรีของซูซูและก็น้องๆโอและน้องซันค่ะหากถ้ามีโอกาสในสัปดาห์ถัดไปเราอาจจะได้ชมวงดนตรีเต็มรูปแบบของโรงเรียนวิจิตรวิทยานะคะและที่สำคัญวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะดิฉันรัชนี ดัชยวัฒน์พร้อมด้วยทีมงานทุกท่านขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
ไม่มี ก็คงมีสักวัน วัน เป็นจริงต้องทนสู้ ไป ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ โลกนี้ไม่มีอะไรได้มันง่ายได้ เส้นชัย ไม่มาต้องไปหามัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นาน เราคงจะได้สมใจ มุ่งมั่นทุ่มเทเพียงใดกว่าจะได้มา ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ ที่มา รู้ดีต้องมีที่ไป คนเรา มันเลือกเกิดเองไม่ได้ แต่เรา เลือกได้จะเป็นเช่นใด เลือกได้จะทำตามใจด้วยตัวของเรา หลายคน เชื่อในเรื่องโชคชะตา บางคน เชื่อในตัวเอง ชีวิต เรากำหนดของเราเอง จะแพ้ชนะไม่เกรง เท่าไร ใจสู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ หรือเปล่า ไหว ไม่บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ